ร ขันธ์คือร่างกายจิตใจ และรูปนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นทุกข์ทนยากพอเกิดขึ้นแล้วเจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาตุวังชีวิตังชีสิ มังมายามริตาพัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนความตายเป็นของยั่งยืน อันเราจะพึงตายเป็นแน่แท้ อารณาปริโยสานังเมชีวิตังชีวิต นิยตังมรณังเมนิยตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ เรามีไม่เที่ยงความของเราเป็นของเที่ยงหายลางวัตยังกายโย ปาทวิงานิเสสติ ชุโทเปตวิญญาโน นิลาทังวะคลิงคารัง ควรที่จะสังเวชร่างกายนี้ย้ายตั้งอยู่นาน ขันปราศจากวิญญาณ อันข้าวทิ้งเสียแล้วจากนอนทับซึ่งแผ่นดิน ว่าดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนหาประโยชน์มิได้